สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Ourgreenfish HubSpot Tips and Tricks นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำตัว การ draft note นะครับ เข้ามาในระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเค เบื้องต้นก็คือเวลาที่เราสร้างโน้ตในระบบที่เป็น record ไม่ว่าจะเป็น deals เป็น ticket หรือเป็น contact มันสามารถสร้างโน้ตที่มัน associate กันได้เนาะยกตัวอย่างสมมติผมทำตัวโน้ตขึ้นมา เข้าไปที่ contact นะครับ แล้วก็กด create note ธรรมดา ปกติหลาย ๆ ท่านคงเคยทำมาแล้วก็ create note แต่ว่าที่เพิ่มเติมก็คือสังเกตว่ามุมล่างขวาของการ create note เนี่ยมันจะมีตัว draft นะครับ เวลาที่เราพิมพ์ขึ้นมาปึ้ง สังเกตเนี่ย save draft ใช่ไหมมันสามารถสร้าง draft ของของตัวโน้ตที่เราสร้างไว้นี้ได้นะครับผม เช่นสมมุติผมสร้างโน้ตตรงนี้เป็น f draft หนึ่งนะครับ โอเค ในระหว่างการ draft แต่เรายังไม่ได้ทันกดเหมือนกับที่เรา draft ในอีเมลครับ ถ้าเรายังไม่ได้กด send หรือว่าอันนี้เรายังไม่ได้กด create เนี่ยนะครับ สมมติมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตัว associate เกิดขึ้น โอเค แต่ยังไม่ได้กด save เนาะกดปิดไป สมมติกดปิดไปปึ้ง โอเค เข้าไปทำหน้าอื่นแล้ว สมมุติว่าเข้ามาที่หน้า contact นี้อีกทีหนึ่งนะครับ สมมติเราไปกดทำอะไรที่หน้าอื่นเข้ามา แล้วเข้ามาที่ contact นี้อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็กดตัวจะสร้างโน้ตอีกครั้งนะครับ กด create note อีกครั้งหนึ่ง draft ยังอยู่นะครับผม ในนี้ก็เป็น draft ยังอยู่ ถ้ากด create เรียบร้อยปุ๊บ แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นคือโน้ตตัวนี้ แล้วก็ associate กับที่เมื่อกี้ผมเลือกไปสอง associate นะครับ ก็ก็ยังจริงนะครับโอเค ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าเราสร้างโน้ตนะครับ แล้วโอเคยังไม่ได้กดเนาะแต่ว่าเราไม่ต้องการไม่ต้องไม่ต้องการให้มัน set เป็น draft ไว้ แล้วก็กด delete draft ตรงนี้ แล้วก็กด delete ไป มันก็จะหายไป อันนี้เป็นปกติคล้ายๆกับที่เรา draft ในอีเมลนะครับ ใน Gmail ต่างๆเนี่ยก็สามารถ set draft ตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นแค่โน้ตเนาะ ตรงอีเมลนะครับ เราก็สามารถ log อีเมลเนี่ยเราก็สามารถ set draft ได้นะครับนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมีตัว draft ให้ save ได้นะครับ รวมถึงตัว meeting นะครับ log ของ meeting ก็มีเหมือนกันนะครับ log meeting log ของ call เนี่ยก็มีได้เหมือนกัน ยังไงก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ลองเล่นกันดูแล้วก็ถ้ามี feedback มีปัญหาหรือว่าลองทำแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ที่เอ่อที่กำหนดไว้เนี่ยยังไงก็ลองแจ้งมานะครับ โอเค ก็สำหรับ Ourgreenfish HubSpot Trick and Tips วันนี้ก็เรียบร้อยครับ ยังไงลองมาติดตามกันคลิปหน้านะครับ ว่ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผม สวัสดีครับ